เด็กหญิงคนหนึ่งเข้าประกวดหนูน้อยสงกรานต์และเข้ารอบชิงชนะเลิศพิธีกรจึงเอ่ยถามให้หนูอธิบายสิ่งที่เรียกว่าความรักให้พวกเราฟังหน่อยสิจ๊ะเด็กหญิงตอบว่าความรักก็คือเวลาที่มีคนมากอดเราแล้วก็เวลาที่ทำให้เรารู้สึกไม่เหงาค่ะ พิธีกรจึงขยายความหนูหมายถึงเวลาที่หนูได้รับความรักจะมีคนมากอดหนูก็เลยทำให้หนูไม่เหงาใช่ไหม เด็กหญิงยิ้มแล้วพูดว่าค่ะหนูรู้สึกว่าการกอดคือการแสดงความรักต่อกันแต่บางครั้งหนูก็กอดตัวเองนะคะ พิธีกรได้ฟังเช่นนั้นก็ถึงกับเศร้า อ้าวทำไมงั้นล่ะฟังแล้วเหงาแทนเลยกอดตัวเอง เด็กหญิงหันไปมองหน้าพิธีกรด้วยสีหน้างงๆทำไมล่ะคะเราทุกคนควรจะรักตัวเองสิ หลังกลับจากเดทหญิงสาวคนหนึ่งก็สังเกตเห็นคุณตาคุณยายคู่หนึ่งกำลังนั่งหัวเราะกันอยู่ที่สวนสาธารณะเธอจึงเดินเข้าไปถามขอโทษนะคะไม่ทราบว่าคุณตาคุณยายเนี่ยเป็นสามีภรรยากันหรือเปล่าคุณยายจึงตอบว่าใช่แล้วจ้ะมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะหญิงสาวยิ้มแล้วพูดว่าอ๋อไม่มีอะไรหรอกค่ะพอดีหนูกำลังจะแต่งงานนะคะก็เลยอยากจะรู้ว่าทำยังไงถึงจะอยู่ได้ยืนยาวแบบคุณตาและคุณยายบ้างคุณยายยิ้มแล้วพูดว่าจงเป็นเพื่อนที่ดีของกันและกันจ้ะเคล็ดลับน่ะมีแค่นั้นแหละเชื่อยายเถอะความรักความหลงเนี่ยเดี๋ยวก็ไป แต่ความเป็นเพื่อนนั้นยั่งยืนกว่าเมื่อเราแก่ชราเราก็จะเลิกสนใจในตัณหาแล้วจะพยายามเดินเข้าหาคนที่ทำให้เราสบายใจ บัณฑิตหนุ่มได้ไปที่วัดเซนแล้วเอ่ยถามกับเณรน้อยผู้ชาญฉลาดทำไมหลายคนจึงกลัวความสูงเณรน้อยก็ตอบว่ามิได้ท่านถ้าคิดดูให้ดีแล้วจะพบว่าไม่มีใครกลัวความสูงเลยสักคนพวกเขากลัวที่จะตกลงไปต่างหากบัณฑิตก็ถามต่อทำไมหลายคนจึงกลัวความมืดเณรน้อยก็ตอบว่ามิได้ท่านถ้าคิดดูให้ดีจะพบว่าไม่มีใครกลัวความมืดเลยสักคนพวกเขากลัวสิ่งที่อยู่ในความมืดต่างหากบัณฑิตก็ถามต่ออีกว่างั้นความรักล่ะท่านจะบอกว่าไม่มีใครกลัวความรักด้วยใช่ไหมเณรน้อยยิ้มใช่แล้วไม่มีใครกลัวความรักหรอกทุกคนกลัวที่จะอกหักต่างหาก ชายหนุ่มคนหนึ่งได้มาที่วัดและได้เล่าปัญหาชีวิตมากมายให้พระเซนได้ฟังเมื่อเขาเล่าจบทันใดนั้นพระอาคันตุกะก็เดินเข้ามาพอดีโอ้ต้องขออภัยจริงๆอาตมาเข้ามาขัดจังหวะหรือไม่พระเซนจึงกล่าวว่าไม่เลยท่านชายผู้นี้เจอขโมยมาน่ะก็เลยมาปรึกษาเรา ชายหนุ่มได้ฟังก็งง ขโมยอะไรกัน นี่หลวงพ่อตั้งใจฟังข้าเล่าจริงๆหรือเปล่า พระเซนจึงกล่าวว่า ฟังสิ ท่านมักจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แล้วมันก็ได้ขโมยความสุขสงบทางใจของท่านไป ท่านจมอยู่กับอดีต แล้วมันก็ได้ขโมยเวลาในปัจจุบันของท่านไป ท่านติดอยู่กับความสมบูรณ์แบบ แล้วมันก็ได้ขโมยชีวิตที่เรียบง่ายของท่านไป และสุดท้ายท่านมักจะพูดด้อยค่าตัวเอง แล้วมันก็ได้ขโมยคุณค่าในตัวของท่านไป พระอาคันตุกะได้ฟังก็ถอนหายใจ เฮ้อ แถวนี้ขโมยเยอะจัง นักเรียนสาวคนหนึ่งถูกใส่ร้ายต่างๆนานาว่าเป็นเด็กเสียบ้างล่ะ เป็นผู้หญิงขายบริการบ้างล่ะ เธอโศกเศร้าเสียใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก และทุกคนก็ต่างเงียบไม่มีใครปกป้องเธอเลย 5 ปีผ่านไป เธอได้มีโอกาสกลับมางานเลี้ยงรุ่น และตอนนี้เธอดูดีมากๆ พิธีกรซึ่งเป็นคู่อริของเธอ จึงได้เอ่ยถาม ทำไมคุณถึงยังมา คุณไม่รู้หรือไงว่า คุณเคยมีข่าวลือว่ายังไง หญิงสาวขึ้นไปบนเวทีแล้วก็พูดว่า รู้สิ ฉันรู้อยู่แก่ใจ ว่าผู้คนเคยพูดถึงฉันว่ายังไง แต่ความแตกต่างระหว่างตัวฉันในตอนนี้กับเมื่อ 5 ปีก่อนก็คือ ฉันไม่แคร์มันอีกต่อไปแล้วล่ะ ก็แค่นั้นแหละ เมื่อเธอพูดจบเพื่อนๆหลายๆคนที่จิตใจพัฒนาขึ้นแล้ว ก็ต่างปรบมือให้กับคำตอบของเธอกันอย่างมากมาย ขณะไปจดทะเบียนสมรสกัน หญิงสาวก็ได้พูดกับนายทะเบียนว่า พี่คะ ช่วยให้คำแนะนำในการใช้ชีวิตคู่กับพวกเราหน่อยสิคะ นายทะเบียนได้ฟังก็หันไปหาหญิงสาว แล้วก็พูดว่า ผู้ชายจะตกหลุมรักในสิ่งที่เขาเห็น ดังนั้นคุณอย่าลืมที่จะแต่งหน้าและดูแลรูปร่างโดยเด็ดขาด หลังพูดจบ นายทะเบียนก็หันไปหาชายหนุ่ม แล้วก็พูดว่า ส่วนผู้หญิงนั้นเขาจะตกหลุมรักในสิ่งที่เขาได้ยิน ดังนั้นหากคำโกหกสามารถทำให้สถานการณ์ดีขึ้น ก็จงพูดมันอย่าได้ลังเล หญิงสาวก็โมโหเป็นอย่างมาก อ้าว ทำไมพี่แนะนำผู้ชายแบบนั้นล่ะคะ ไม่โอเคเลยนะคะ ฉันไม่ชอบคนโกหก นายทะเบียนหันไปมองหน้าชายหนุ่ม เห็นไหม สิ่งที่ได้ยินสำคัญกับพวกเธอจริงๆ บัณฑิตท่านหนึ่งกำลังสนทนาธรรมกับเณรน้อยผู้ชาญฉลาด เณรน้อยก็เทน้ำชาให้ครึ่งแก้ว เมื่อเห็นเช่นนั้น บัณฑิตจึงรีบเอ่ยถาม บัดนี้ท่านเห็นสิ่งใด เหลือน้ำแค่ครึ่งแก้ว หรือว่าเหลือน้ำตั้งครึ่งแก้ว ที่ถามเช่นนั้นก็เพื่อจะดูว่าเณรน้อยมีทัศนคติเช่นไร แต่เณรน้อยกลับตอบว่า ก็เหลือน้ำเพียงแค่ครึ่งแก้วและตั้งครึ่งแก้วทั้งสองอย่างนั่นแหละครับผมบัณฑิตได้ฟังก็งงเลือกได้อย่างเดียวสิเณร เณรน้อยได้ฟังก็ยิ้มแล้วก็พูดว่าทุกสิ่งนั้นล้วนมีทั้งด้านมืดแล้วก็สว่าง ก็เหมือนชีวิตที่มีทั้งกลางวันและกลางคืนผมกำลังจะบอกว่าอย่าไปกลัวมันทั้งสองด้านทั้งโอกาสและอุปสรรคความคิดด้านบวกและลบแต่จงเรียนรู้ที่จะรับมือกับมันทั้งหมด พระอาคันตุกะท่านหนึ่งต้องการที่จะเข้าพักในวัดเซนจึงต้องทำตามธรรมเนียมตอบปัญหาธรรมให้ชนะให้ได้เสียก่อนพระเซนกล่าวว่าหากเราบอกท่านว่าสูงที่สุดคือท้องฟ้าลึกที่สุดคือก้นมหาสมุทรไกลที่สุดคือเส้นขอบฟ้าไกลตัวที่สุดคือญาติมิตรสหายท่านจะว่าอย่างไร พระอาคันตุกะรีบตอบกลับทันทีหากเป็นเช่นนั้นไม่ สูงที่สุดหาใช่ท้องฟ้าแต่เป็นความทะเยอทะยานลึกที่สุดไม่ใช่มหาสมุทรแต่เป็นจิตใจของมนุษย์นี่เองไกลที่สุดไม่ใช่เส้นขอบฟ้าแต่คืออดีตที่ผ่านมาแล้วต่างหากและใกล้ตัวที่สุดหาใช่ญาติมิตรแต่มันคือความตายที่เราทุกคนต้องเจอพระเซนยิ้มเล็กน้อยก่อนจะกล่าวออกไปว่าท่านเชิญเข้าพักได้เลย เจ้าบ่าวหนุ่มอายุ 25 ปีคนหนึ่งได้ยืนอยู่ในงานแต่งของเขาด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมสุขโดยข้างๆของเขานั้นก็มีภรรยาสาวสวยที่ดูรักเขามากยืนยิ้มอยู่ด้วยเช่นกันพิธีกรเห็นสีหน้าที่เปี่ยมสุขก็อดที่จะเอ่ยถามไม่ได้อยากบอกอะไรกับคนที่ยังไม่เจอความสุขแบบคุณไหมครับเจ้าบ่าวยิ้มแล้วพูดว่าตลอดทั้งชีวิตของผมเฝ้าตามหาผู้หญิงที่ใช่มาโดยตลอดพิธีกรยิ้มแล้วในที่สุดวันนี้คุณก็เจอแล้วสินะครับเจ้าบ่าวส่ายหน้าไม่ใช่ครับผมได้เรียนรู้แล้วต่างหากว่าการจะได้ความรักมานั้นไม่ใช่การออกตามหาคนที่ใช่แต่จริงๆแล้วความรักก็คือการกลายเป็นคนที่ใช่ต่างหากดังนั้นจงเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ใครต่อใครก็อยากจะใช้เวลาร่วมกับคุณแล้วเดี๋ยวคนที่ใช่ก็จะเข้ามาเอง วันหนึ่งแม่พาลูกสาวไปช้อปปิ้งแล้วบังเอิญเจอกับคนรู้จักมากมายจึงบอกกับลูกสาวไปว่าลูกเดินให้มันดีๆหน่อยอย่าเซไปเซมาเดี๋ยวคนอื่นจะคิดว่าเป็นอะไร ระหว่างนั่งกินข้าวแม่ก็พูดอีกว่าลูกจ๋ากินให้มันดีๆหน่อยเดี๋ยวคนอื่นเขาจะคิดว่าลูกจับช้อนแปลกๆขณะยืนรอพ่อขับรถมารับแม่ก็พูดอีกว่าลูกจ๋ายิ้มหน่อยสิเดี๋ยวคนอื่นเขาจะคิดว่าลูกไม่มีความสุขลูกสาวถอนหายใจแล้วพูดว่าแม่คะเขาจะคิดยังไงก็เรื่องของเขาสิคะแม่ไม่ต้องไปยุ่งกับความคิดของพวกเขาหรอกเราห้ามความคิดของทุกคนไม่ได้ซะหน่อยแต่ถ้าเกิดเขาเปลี่ยนจากความคิดไม่ดีมาเป็นการกระทำไม่ดีเมื่อไหร่ตอนนั้นน่ะแม่ค่อยกังวล ดังนั้นปล่อยให้คนอื่นคิดอย่างที่เขาอยากคิดนั่นแหละดีแล้ว ในคืนหนึ่งแม่กุญแจก็บ่นให้ลูกกุญแจฟังว่าฉันต้องถูกล็อกไว้ที่บ้านไม่ได้ไปไหนแต่เธอได้ออกไปกับเจ้านายตลอดเลยฉันน่ะอิจฉาเธอจริงๆแต่ลูกกุญแจกลับบอกว่าเธอนั่นแหละโชคดีได้อยู่บ้านทุกวันเลยสบายจะตายไม่ต้องตากแดดตากลม อยู่มาวันหนึ่งหลังจากที่เจ้าของบ้านออกไปทำธุระแต่ไม่ได้เอาลูกกุญแจไปด้วยมันจึงสบโอกาสแอบซ่อนตัวไว้ไม่ให้ใครรู้เมื่อเจ้าของบ้านกลับมาหาลูกกุญแจไม่เจอก็โมโห ทุบแม่กุญแจทิ้ง เมื่อเดินเข้าบ้านเห็นลูกกุญแจตกอยู่ก็พูดว่าแม่กุญแจก็เสียไปแล้วมีเธอไปก็ไม่มีประโยชน์เขาก็เลยโยนลูกกุญแจทิ้งถังขยะในถังขยะแม่กุญแจและลูกกุญแจก็ได้ถอนหายใจ เพราะเราไม่เห็นคุณค่าของตัวเองกลับเอาแต่อิจฉาคนอื่นเรื่องมันจึงได้ลงเอยแบบนี้แย่จริงๆ พ่อแม่ได้พาหญิงสาวมาเยี่ยมคุณปู่ในช่วงปิดเทอมแล้วก็พบว่าคุณปู่กำลังเดินออกกำลังกายในสวนสาธารณะเด็กหญิงก็วิ่งไปหาคุณปู่แล้วก็เอ่ยถามทำไมคุณปู่ต้องมาเดินด้วยล่ะคะเสียเวลาคุณปู่ได้ฟังก็ขำแล้วก็พูดว่าการเดินไม่เคยเป็นเรื่องเสียเวลาหรอกนะหลานแน่นอนว่ามันขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยสำหรับปู่แล้วการเดินสามารถทำให้จิตใจสงบขณะเดินปู่ก็สามารถคิดไอเดียใหม่ๆได้มากมายและที่สำคัญปู่สามารถมีความสุขขึ้นได้จากการเดินหญิงสาวก็ไม่เข้าใจ เดินเนี่ยนะคะทำไมการเดินถึงทำได้ขนาดนั้นคุณปู่ยิ้มแล้วก็พูดว่าไม่เกี่ยวกับการเดินหรอกจ้ะแต่มันเกี่ยวกับการที่ตัวเรามองการเดินอย่างไรต่างหาก เริ่มมีข่าวลือหนาหูว่าชายหนุ่มคนหนึ่งแอบชอบเพื่อนสนิทที่เป็นสาวสวยวันหนึ่งหญิงสาวจึงได้ถามกับเพื่อนว่านายคิดว่าระหว่างความจริงที่น่าอึดอัดกับคำโกหกที่หวานหอมคนเราชอบแบบไหนมากกว่ากันหรอเพื่อน ชายหนุ่มก็ตอบทันทีไม่รู้หรอกแต่ว่าฉันชอบความจริงหญิงสาวทำหน้านิ่งๆก่อนที่จะพูดว่าฉันก็ชอบความจริงเหมือนกันพูดจบเธอก็ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้แล้วก็พูดว่าฉันไม่ได้ชอบแกนะนี่แหละคือความจริงชายหนุ่มได้ฟังก็กระซิบข้างหูเพื่อนว่าฉันก็ไม่ได้ชอบแกอันนี้ก็ความจริงเหมือนกันหญิงสาวได้ฟังก็ยิ้มร่าเริงก่อนที่จะถอนหายใจแล้วก็พูดว่าค่อยยังชั่วโล่งอกไปทีนึกว่าแกชอบฉันเหมือนในข่าวลือซะอีกเมื่อหญิงสาวจากไปแล้วชายหนุ่มก็ถอนหายใจแล้วก็พูดว่าใครๆก็ชอบคำโกหกที่หวานหอมสินะ ได้มีการสัมภาษณ์หญิงสาวท่านหนึ่งที่มียอด Follow Instagram กว่า 1 ล้านคน ถ้าสามารถบอกอะไรก็ได้กับแฟนๆของคุณ คุณอยากจะบอกอะไรครับ หญิงสาวยิ้มแล้วพูดว่า ออกจากโซเชียลมีเดียค่ะ นั่นคือคำแนะนำที่จริงใจที่สุดของฉัน แต่แน่นอนค่ะ ฉันรู้ว่าสำหรับคนสมัยใหม่ นั่นมันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นคำแนะนำของฉันก็คือ ทุกๆสิ่งที่คุณกำลังดูอยู่ในตอนนี้ 90% ล้วนเป็นของปลอมค่ะ คุณไม่มีทางรู้หรอกค่ะ ว่าเบื้องหลังภาพเหล่านั้นมันเป็นอย่างไร ให้จำไว้ว่าทุกสิ่งที่คุณมีนั่นแหละ คือสิ่งที่คุณเป็น ลองหยุดเล่นดูสักพักเถอะ แล้วก็แค่มีความสุขกับสิ่งรอบๆตัว โทรศัพท์ไม่ใช่ตัวคุณค่ะ มันเป็นเพียงแค่อุปกรณ์ เป็นแค่เครื่องมือเท่านั้น มันเปล่าทำให้คุณเป็นคนมากขึ้น ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ ลองหยุดใช้มันดูสักพักนะคะ หญิงสาวกลับมาหาแม่ที่บ้าน หลังจากที่ไม่ได้กลับมานาน ก่อนจะเล่าให้ฟังว่า ตอนนี้หนูคบกับเพื่อนกลุ่มหนึ่งอยู่ แต่ไม่ค่อยจะมีใครสนใจหนูเท่าไหร่เลย หนูมักจะถูกมองข้าม มักจะถูกลืมอยู่เป็นประจำ หนูควรทำยังไงดีคะ แม่ได้ฟังก็เข้าไปสวมกอด แล้วพูดว่า ถ้าใครบางคนปฏิบัติกับหนู เหมือนว่าหนูเป็นอากาศธาตุสำหรับพวกเขา หนูก็จงเป็นอากาศธาตุในชีวิตของพวกเขาซะนะ โดยการจากไป แค่เดินจากไป ไปเลยจ้ะ หากที่ที่เราอยู่หรือว่าจากไปนั้น มีค่าเท่ากัน ก็เดินจากไปเถอะจ้ะ ยังมีสังคมที่ดีมากมาย รอหนูอยู่นะ อย่ารู้สึกเสียดายเพื่อนๆ ที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวหนูเลย ชายหนุ่มคนหนึ่งได้ออกเดทกับสาวสวย ตลอดทั้งวันเขาก็เอาแต่ชื่นชมเธออยู่ตลอดเวลา ขณะนั่งพูดคุย อยู่ๆไลน์ก็ดังขึ้น หญิงสาวจึงก้มลงไปอ่านแชท ชายหนุ่มเอ่ยถามทันที คุณคุยกับใครหรอ หญิงสาวยิ้มแล้วพูดว่าเพื่อนนะคะ ชายหนุ่มทำหน้าไม่พอใจ เพราะคิดว่าอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ หญิงสาวเห็นสีหน้าของชายหนุ่มก็เลยพูดว่า ถ้าเราจะคุยกันต่อ ฉันขออะไรอย่างหนึ่งนะคะ ข้อที่1 โปรดอย่ามองฉันในแง่ดีเกินไป จะได้ไม่ผิดหวัง ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่ดีขนาดนั้น ก็แค่คนธรรมดาเท่านั้นเอง แล้วก็ข้อที่2 ฉันไม่อยากให้มองฉันในแง่ร้ายเกินไปด้วยเช่นกัน จะได้ไม่เข้าใจผิดในตัวฉัน โดยไม่จำเป็น พูดจบหญิงสาวก็เดินกลับไป 5 ชั่วโมงให้หลัง ชายหนุ่มก็เข้าใจ เออเนาะ ถ้าเขาไม่ชอบเราแล้วเขาจะมาเดทกับเราทำไม แต่เดี๋ยวนะ เธอบอกว่าขอพูดอะไรอย่างหนึ่ง แล้วทำไมพูด2ข้อล่ะ หลานสาวที่กำลังเหงาก็ได้ปรึกษากับปู่เรื่องการไปนัดบอดกับคนในอินเทอร์เน็ตปู่ได้ฟังจึงพูดว่ารู้ไหมเวลาปู่หิวปู่ไม่เคยไปจ่ายตลาดเลยสักครั้งอ้าวทำไมล่ะคะหลานสาวเอ่ยถามด้วยความสงสัยปู่จึงได้ตอบว่าเพราะว่ามันจะทำให้เราหยิบของมั่วซั่วนะสิพออิ่มแล้วจะรู้เลยว่าสิ่งที่เราหยิบมามักจะมากเกินไปเสมอ และเกือบทั้งหมดเราก็ไม่ได้ต้องการมันจริงๆดังนั้นถ้าให้ปู่แนะนำหลานไม่ควรไปอยู่ในความสัมพันธ์ใดในขณะที่กำลังรู้สึกเหงา เพราะเมื่อหายเหงาหลานก็อาจจะพบว่าเขาไม่ใช่ตัวเลือกที่หลานต้องการ ขณะที่พระเซนกำลังนั่งกินดังโงะอยู่ที่ร้านข้างทางชายคนหนึ่งก็ได้เดินด่าบ่นทุกอย่างเดินด่าทุกสิ่งรอบตัวมาตลอดทางก่อนที่จะเอ่ยถามกับพระเซนไปว่าท่านพอจะทราบไหมว่าข้าจะตามหาความสุขสงบในชีวิตได้จากที่ใด มีคนบอกว่ามันอยู่แถวนี้พระเซนกล่าวว่างั้นหรือยังไม่ถึงหรอกอาตมาคิดว่าท่านต้องเดินทางอีกยาวไกล หลังจากที่ชายคนนั้นเดินจากไปชายอีกคนหนึ่งก็เดินมาเขาเดินพลางบ่นด่าและกล่าวโทษตัวเองไม่ยอมหยุดก่อนที่จะถามเหมือนกับชายคนแรกพระเซนจึงกล่าวว่าท่านเดินมาได้ครึ่งทางแล้วล่ะพยายามต่อไปนะแล้วไม่นานหลังจากนั้นชายอีกคนก็เดินมาพร้อมกับรอยยิ้มเขาสั่งดังโงกินก่อนที่จะเอ่ยถามเหมือนชายคนแรกพระเซนจึงกล่าวว่าท่านมาถึงแล้ว ขณะเดินกลับบ้านกับรุ่นพี่ชายหนุ่มก็ถอนหายใจแล้วพูดว่า เฮ้ออีกไม่กี่เดือนก็จะสิ้นปีแล้วผมยังไม่มีวี่แววจะมีแฟนกับเขาเลยรุ่นพี่ยิ้มแล้วพูดว่านายรู้จักทฤษฎีรถแดงหรือเปล่า ไม่ครับผมไม่เคยได้ยินมาก่อน รุ่นพี่จึงบอกว่าวันนี้บนถนนนายได้เห็นรถสีแดงบ้างไหมชายหนุ่มคิดสักครู่ก่อนจะตอบว่าอาจจะมั้งครับผมก็ไม่ได้สังเกตด้วยรุ่นพี่จึงพูดว่าถ้างั้นสมมุติว่ารถแดงทุกๆคันที่นายเห็นจะทำให้นายได้เงิน100บาทล่ะชายหนุ่มตอบทันทีโหแบบนั้นผมจะตั้งใจนับเลยล่ะรุ่นพี่ยิ้มแล้วพูดว่านั่นแหละการทำงานของโชคล่ะเดินเหม่อไปวันๆไม่เจอหรอก หญิงสาวคนหนึ่งตื่นมานั่งดูข่าวอาชญากรรมหลังจากนั้นก็ออกไปทำงานในชั่วโมงเร่งด่วนที่รถติดหนักและเมื่อรถยิ่งติดเธอก็ยิ่งหงุดหงิดอารมณ์เสียเมื่อมาถึงที่ทำงานเธอก็เดินไปจับกลุ่มนินทากับเพื่อนร่วมงานอย่างออกรสออกชาติในทันทีเมื่อถึงตอนเที่ยงเธอก็แซงคิวในร้านอาหารจนมีเรื่องกับลูกค้าอีกท่านหนึ่ง ตกบ่ายเธอก็นินทาต่อตกเย็นเธอก็นั่งอ่านกระทู้ดราม่าชวนปวดใจ แล้วเมื่อกลับถึงบ้านเธอก็ถอนหายใจ พลางบ่นให้หมาที่เลี้ยงฟังว่าเฮ้อเมื่อไหร่ชีวิตจะเจอเรื่องดีๆแบบคนอื่นบ้างนะเจอแต่เรื่องลบๆเจอแต่เรื่องไม่ดีตลอดทั้งวันเลย ชายหนุ่มคนหนึ่งตื่นขึ้นมาด้วยสีหน้าที่อมทุกข์ชายชราคนหนึ่งเห็นเข้าจึงได้เอ่ยถามทำไมทำหน้าเช่นนั้นล่ะพ่อหนุ่มชายหนุ่มจึงตอบว่าผมไม่มีตังครับลุงชายชราได้ฟังก็ขำถ้าฉันให้เธอ10 ล้านล่ะเธอจะเอาไหมชายหนุ่มตอบทันใดก็ต้องเอาสิครับลุงชายชราถามต่อแล้วถ้าเธอรับเงินไปเธอจะตอบฉันว่าอะไรชายหนุ่มงงๆก่อนจะตอบว่าก็คงจะกล่าวขอบคุณละมั้งครับชายชราจึงถามว่าแล้วถ้าเงินที่ได้แลกกับการที่พรุ่งนี้เธอจะไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้อีกแล้วล่ะ อ้าวแบบนั้นไม่เอาสิลุงเงินมากแค่ไหนผมก็ไม่เอาหรอกคุณลุงยิ้มแล้วพูดว่านั่นก็หมายความว่าการตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้มีค่ามากกว่าเงิน10 ล้านยังไงล่ะถ้ารู้เช่นนั้นแล้วก็อย่าลืมยิ้มและกล่าวขอบคุณที่ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาล่ะเพราะชีวิตของเธอนั้นคือสิ่งที่ล้ำค่าที่ประเมินค่าไม่ได้ อาจารย์มหาลัยคนหนึ่งค้นพบความจริงที่น่าทึ่งเขาเอาลูกเหล็ก5ลูกมาตั้งให้นักศึกษาดูถ้าผมเหวี่ยงลูกเหล็ก1ลูกไปชนกับลูกเหล็กอีก4ลูกจะเกิดอะไรขึ้นลูกเหล็กก็จะเด้งกลับมา1ลูกไงครับนักศึกษาตอบ อาจารย์ถามต่อแล้วถ้าผมเหวี่ยงลูกเหล็ก4ลูกล่ะนักศึกษาก็ตอบเช่นกันลูกเหล็ก4ลูกก็จะเด้งกลับมาไงครับก็เรื่องปกตินี่ครับอาจารย์มันแปลกยังไงหรออาจารย์ยิ้มแล้วพูดว่านี่คือกฎของธรรมชาติพลังที่ส่งออกไปกับพลังที่ย้อนกลับมาเท่ากันเสมอ หรือก็คือคุณจะได้กลับมาเท่ากับสิ่งที่คุณได้ส่งออกไป ดังนั้นถ้าคุณไม่มีความสุขกับชีวิตกับสิ่งที่คุณได้รับก็จงโฟกัสกับสิ่งที่คุณได้ให้ออกไป หลวงพ่อที่มีชื่อเสียงได้เดินขึ้นไปบนเวทีก่อนที่จะตอบคำถามของผู้คนทั้งหมดแต่คำถามส่วนใหญ่กลับเป็นไปในทิศทางเดียวกันทำยังไงพวกเราถึงจะมีความสุขล่ะครับหลวงพ่อหลวงพ่อยิ้มแล้วพูดว่าพวกคุณอยากมีความสุขใช่ไหมมารดาของความสุขก็คือการขอบคุณดังนั้นถ้าอยากมีความสุขก็ต้องขอบคุณให้มากๆเพราะการขอบคุณนั้นเรามักจะเปล่งออกมาโดยปราศจากความขุ่นเคืองใจและความเจ็บปวดใดๆ ชายคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาว่าไม่เสมอไปนะครับหลวงพ่อ หลวงพ่อจึงพูดต่อว่า มารดาของการขอบคุณนั้นก็คือการให้อภัยดังนั้นถ้าคุณอยากมีความสุขจริงๆก็อย่าเอาแต่ปาร์ตี้อย่าเพียงแต่เสพสุขแต่จงให้อภัยใครบางคนแล้วเมื่อมั่นใจแล้วว่าความเจ็บปวดได้หายไปแล้วคุณก็จะสามารถกล่าวขอบคุณได้แล้วเมื่อกล่าวขอบคุณบ่อยๆคุณก็จะมีความสุข ขณะที่เจ้าหญิงกำลังยืนอยู่ที่สวนดอกไม้ซามูไรหนุ่มท่านหนึ่งก็แอบลักลอบเข้ามาหาก่อนที่จะสารภาพรักข้ารักท่านเหลือเกินเจ้าหญิงได้โปรดหนีตามข้าไปได้หรือไม่เจ้าหญิงหันมายิ้มให้แล้วพูดว่าข้าไปกับท่านไม่ได้หรอกเพราะว่าท่านไม่ได้รักข้าท่านแค่ชอบข้าเท่านั้นซามูไรได้ฟังก็งงแล้วมันต่างกันยังไงล่ะเจ้าหญิงจึงชี้ไปที่ดอกไม้แล้วพูดว่าถ้าท่านชอบดอกไม้ท่านจะเด็ดมันแล้วไปใส่ในแจกันเพื่อชื่นชมแต่ถ้าท่านรักดอกไม้ท่านจะรดน้ำให้มันทุกวันและจะภาวนาให้มันเติบโตขึ้นอย่างงดงามเมื่อเจ้าหญิงพูดจบซามูไรก็ได้จากไป พร้อมทิ้งจดหมายที่เขียนไว้ว่ารอข้านะข้าจะสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วจะกลับมาในสักวันหนึ่ง ลูกสาวกลับมาที่บ้านด้วยความนอยแม่จึงเข้าไปถามว่าเป็นอะไรลูกสาวก็บอกว่าช่วงนี้นะสิคะเด็กผู้ชายหลายคนที่ตอนแรกเหมือนจะชอบหนูมักจะมาว่าหนูแซวหนูต่างๆนานาบางคนพูดแรงซะจนหนูเสียความมั่นใจไปเลยแม่หันไปมองลูกสาวที่เริ่มสวยขึ้นแล้วยิ้มให้ก่อนที่จะพูดว่าพวกเขาคงต้องการลดคุณค่าในตัวหนูให้ต่ำลงกันน่ะเพื่อที่ว่าพวกเขาจะได้จับต้องหนูได้มันเป็นวิธีเดียวที่พวกเขาคิดออกในตอนนี้เพื่อทำให้ตัวเองคู่ควรกับหนูแต่หนูต้องอย่ายอมให้ใครลดคุณค่าในตัวหนูลงโดยเด็ดขาดมั่นใจในตัวเองเข้าไว้ถ้าพวกเขาชอบหนูจริงพวกเขาจะไม่ดึงหนูลงไปแต่จะวิ่งตามหนูขึ้นมาแล้วยืนข้างๆหนูได้ในสักวัน ขณะกำลังกินลูกชิ้นปิ้งอยู่หน้าโรงเรียนเด็กนักเรียนสองคนก็สังเกตเห็นชายหนุ่มขับรถสปอร์ตหรูขับมารับดาวโรงเรียนถึงหน้าประตูนักเรียนคนหนึ่งพูดขึ้นมาทันทีอิจฉาจริงๆรวยก็รวยแถมแฟนสวยอีกชาตินี้ฉันจะมีวาสนาแบบนั้นบ้างไหมนะนักเรียนหนุ่มอีกคนจึงพูดว่าแค่เพราะว่าของบางอย่างยากที่จะได้มาไม่ได้แปลว่ามันจะมีคุณค่านะเพื่อนนายลองดูรถที่เขาขับนาฬิกาที่เขาใส่ผู้หญิงที่เขาพาไปดูให้ดีๆสิทั้งหมดนั้นเป็นอะไรที่ยากที่จะได้มา นายก็เลยทึกทักไปว่าสิ่งเหล่านั้นมีคุณค่ากับนายแต่ถ้านายคิดดูให้ดีๆนะเพื่อนนายจะพบว่าของฟรีอย่างเช่นมิตรภาพความสัมพันธ์ความสบายใจ รวมไปถึงสุขภาพจิตที่ดีต่างหากที่เป็นสิ่งสำคัญพ่อค้าลูกชิ้นปิ้งได้ฟังเช่นนั้นก็แถมให้ฟรี2ไม้ไปเลย หญิงสาวคนหนึ่งมาดูดวงกับหมอดูเรื่องความรักเพราะเธอเหงาเหลือเกินแต่หมอดูเจ้าประจำไม่อยู่อยู่แต่หมอดูที่ไม่คุ้นหน้าคืองี้ค่ะหมอฉันโสดมากควรจะทำยังไงดี หมอดูแปลกหน้าจึงพูดว่าถ้าคุณยังไม่เจอรักแท้ก็ให้ทำงานหาเงินให้มากๆแล้วเอาเงินนั้นไปใช้ให้สนุกจงสนุกและสุขกับชีวิตโสดให้เต็มที่ครับหญิงสาวก็งงหมอพูดอะไรแบบนั้นคะเนี่ยไม่เปิดไพ่ทำนายดวงก่อนเหรอคะหมอดูแปลกหน้ายิ้มแล้วพูดว่าโธ่คุณไม่มีใครตายเพราะว่าโสดหรอกแต่มีคนมากมายที่ตายเพราะว่าอยู่กับคู่ครองที่ไม่ใช่ชีวิตนี้สั้นเกินกว่าที่จะเสียเวลาให้เราใช้ชีวิตอยู่กับคนที่ไม่ใช่พูดจบหมอดูแปลกหน้าก็ลุกขึ้นแล้วก็กวาดพื้นต่อในทันทีสักพักหมอดูตัวจริงก็เดินมาแต่ทว่าหญิงสาวได้กลับไปเสียแล้ว เพื่อนกลุ่มหนึ่งชวนหญิงสาวมานั่งจับกลุ่มนินทาผู้คนในวันฝนตกที่ร้านฟาสต์ฟู้ดเธอรู้สึกเบื่อกับเรื่องนี้มากแต่ก็คิดว่าก็คงจะออกไปจากตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าฝนตกขณะที่หญิงสาวกำลังนั่งอยู่ในกลุ่มอย่างทุกข์ทรมานเธอก็สังเกตเห็นเด็กน้อยคนหนึ่งวิ่งออกไปเล่นน้ำฝนอย่างสนุกสนานโดยไม่แคร์เลยว่าจะเปียกสักแค่ไหน เธอเห็นรอยยิ้มที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขของเด็กน้อยก็พลันตัดสินใจกระโดดออกไปด้วยเหมือนกันทว่าในวินาทีที่เธอกล้าที่จะกระโดดออกไปนั้นฝนก็หยุดตกเสียแล้ว หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองสายรุ้งแล้วจึงเข้าใจ สิ่งที่สวยงามจะเกิดขึ้นในชีวิตถ้าเราผลักตัวเองออกมาจากเรื่องลบๆเรื่องดราม่าทั้งปวงได้จริงๆ ในเช้าวันหนึ่งนักศึกษาสาวมาเคาะประตูห้องเพื่อนสนิทด้วยสภาพน้ำตานองหน้าพี่เขานอกใจฉันเหมือนที่แกเคยบอกจริงๆด้วยถ้าตอนนั้นฉันเชื่อแกก็คงจะดีเพื่อนสาวได้ฟังก็ถอนหายใจ ผิดแล้วล่ะไม่เกี่ยวกับคำพูดของฉันเลยแกแค่ต้องเลิกหลอกตัวเองเท่านั้นการดูคนน่ะไม่ยากหรอกการยอมรับความจริงต่างหากที่ยากถ้าดูดีๆเราก็รู้หมดแหละว่าคนไหนคิดกับเรายังไง เขาจริงใจหรือว่าแค่เล่นๆการแสดงออกของเขาการเอาใจใส่ข้อความที่เขาส่งแววตาน้ำเสียงทุกอย่างบอกได้ทั้งนั้นอยู่ที่ว่าเราจะยอมรับความจริงหรือว่าหลอกตัวเองว่ามันยังไม่ชัดก็เท่านั้นเอง หลังจากที่คุณครูคณิตศาสตร์ด่านักเรียนอย่างสาดเสียเทเสียที่ทำข้อสอบไม่ได้เลยเมื่อถึงคาบถัดไปคุณครูภาษาอังกฤษก็ได้เดินเข้ามาแล้วพูดว่า
Eksi Fokdek Nisaymirdir Ngo süt.
นักเรียนได้ฟังก็งงคุณครูพูดภาษาอะไรคะเนี่ยฟังไม่ออกเลยคุณครูภาษาอังกฤษยิ้มแล้วพูดว่าภาษาตุรกีจ้ะเมื่อกี้ครูเพิ่งจะด่าพวกเธอไปแต่พวกเธอไม่ได้รู้สึกอะไรเลยใช่ไหมจำไว้นะถ้าใครพูดดูถูกเธอในอีกภาษาหนึ่งเธอจะไม่รู้สึกอะไรเพราะมันไม่ได้มีความหมายอะไรสำหรับเธอยังไงล่ะดังนั้นหากสิ่งที่โดนมันไม่ได้เป็นความจริงก็อย่าไปให้ความหมายกับมันเพียงเท่านั้นพวกเธอก็จะไม่ปวดใจแล้ว พูดจบคุณครูภาษาอังกฤษก็ก้มลงไปดูคะแนนสอบแล้วก็ของขึ้นอีกคน